พืชเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวครับที่สร้างอาหารได้เองโดยกระบวนการ สังเคราะห์แสง นะครับเห็นไหมผมต้องลงทุนไป ถอนต้นอะไรนะผักขมนะครับมาให้ดูนะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงยังไงครับรากทำหน้าที่อะไรครับ รากทำหน้าที่หาอาหาร นะครับเนี่ยมีรากแก้วนะครับยืดลงไปนะครับดิ่งลงไปรากฝอยหาอาหารครับแล้วก็ดูดอาหารเนี่ยขึ้นไปครับไปที่ไหนครับ ที่ใบ ปากใบจะอยู่ด้านบนนะครับปากใบอยู่ด้านบนเสร็จแล้วก็สังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงปรุงอาหารเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็กลับมาเลี้ยงทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นดอกเป็นลูกเป็นผลนะครับเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นต้นลงมาในตามท่อน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็ลงไปสู่ถึงรากด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเราทำความรู้จักหน้าที่ของแต่ละสัดส่วนของพืชเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลในเรื่องของการดูแลพืชได้ง่ายขึ้น ตารางที่ผมเกี่ยวข้องนะครับที่บอกว่าที่เป็นตารางที่มีข้างบนเป็นค่า pH แล้วก็ด้านซ้ายเป็นค่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยนะครับแล้วที่ไปที่มาของตารางนี้คือองค์การอาหารและ การเกษตรแห่งสหประชาชาติเห็นไหมมีที่ไปที่มาแบบมีความชัดเจนอย่างยิ่งแล้วก็มีตัวเลขที่ 30% 43% 77% 89% 100% หลายคนไม่เข้าใจเรื่องของตารางนี้มีค่า pH กำกับข้างบนมีค่าเปอร์เซ็นต์กำกับตามซ้ายมือที่เป็น NPK คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเหตุผลคือยังไงครับถ้าดินเรารู้แล้วไหมราก ของพืชนะครับดูดอาหารนะครับ ถ้าดินไม่เหมาะสมคือค่า pH นะครับไม่เหมาะสมมีความเป็นกรดเป็นด่างที่แตกต่างกัน พืชก็จะสามารถดูดเอาอาหารเนี่ยไป สังเคราะห์แสงหรือปรุงอาหารที่ใบเนี่ยได้น้อยสังเกตได้ง่ายว่าเราใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับงามแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เฉาเดี๋ยวก็เหี่ยวเดี๋ยวก็แห้งนะครับฉีดเข้าไปทางใบครับปรุงได้แป๊บเดียวครับแล้วก็เหี่ยวก็แห้งเพราะเหตุผลเนี่ยครับถ้าเราไม่รู้ค่าดินค่าน้ำ ค่า pH มีส่วนประกอบยังไงครับ ตัวเนี้ยตารางที่ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเนี่ยนะครับทำมาให้ดูเนี่ยครับ pH 4.5 ดูดไนโตรเจนได้แค่ 30% ดูดฟอสฟอรัสได้ 23% ดูด โพแทสเซียมได้ 33% ดูดได้น้อยมากมันคือค่าเป็นกรดเนี่ย พืชจะดูดได้น้อยมาก พอดูค่าตารางมันเป็น pH แบบ 7 นะครับ 100% ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ดิน เคยเช็คดินก่อนปลูกพืชไหมครับ มีตัวตรวจดินไหมครับมีตัวตรวจน้ำไหมครับ นะครับถ้าไม่รู้ดินไม่รู้พืชนะครับไม่เข้าใจดินไม่เข้าใจพืชไม่เข้าใจน้ำนะครับจบ มีแต่เปลืองเปลืองเปลืองแล้วคนขายปุ๋ย อันนี้ผมต้องกล่าวถึงคนขายปุ๋ยด้วยนะครับคนขายปุ๋ยรู้เรื่องนี้ไหมถ้ารู้เรื่องนี้ท่านจะขายได้ง่ายขึ้นผมเชื่อนะครับเพราะท่านสามารถไปบอกกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกต้นไม้ได้ว่าผู้ปลูกพืชได้ว่าไอ้เนี่ยเห็นไหมเฉพาะต้นนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันดูดเอาอาหารได้ดีดูดไปใช้ได้ดีนะครับ ในสภาพดินที่เหมาะสมน้ำที่เหมาะสมมันก็จะโตและเติบโตได้ดีนะครับผลผลิตก็จะดีได้คุณภาพด้วยประหยัดใครครับ ประหยัดเจ้าของสวนครับเพราะจะใส่ปุ๋ยตัวไหนเข้าไปมันก็จะง่าย นะครับให้พืชเอาไปใช้ในช่วงฤดูหรือช่วงของการให้ผลผลิตหรือช่วงไหนของการปลูกการดูแลถ้าเราไม่ทราบครับใส่เข้าไปครับยิ่งเปลืองครับยิ่งใส่ยิ่งเฉายิ่งใส่ยิ่งเฉายิ่งใส่ยิ่งเปรี้ยวยิ่งใส่ยิ่งเค็มเห็นไหมฮะยิ่งใส่ยิ่งเปรี้ยวนะครับคนที่ทำพืชไร่จะเห็นนะครับหลายๆสวนที่ผมเข้าไปเยี่ยมสวนโกโก้เนี่ยนะครับที่ไปตรวจสภาพดินเป็นดินเปรี้ยวแล้วสืบประวัติลงไปย้อนหลังว่าปลูกพืชอะไรมาก่อนส่วนใหญ่ปลูกพืชไร่ครับแล้วใส่ปุ๋ยอะไรครับใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับยิ่งใส่ยิ่งเปรี้ยวครับเพราะเราเติมค่าความเป็นกรดลงไปหาดินและอันตรายยังไงครับ พืชดูดเอาอาหารครับดูดไปเลี้ยงครับแล้วก็สะสมสารพิษครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่สารพิษเข้าไป เรากินอะไรเข้าไปครับกินสิ่งที่อยู่ตรงนี้ครับ ทำไมถึงเวลาเขาทำเป็นออร์แกนิกหรือทำเป็นอินทรีย์อะไรต่างๆเขาถึงห้ามพวกนี้ก็เพราะเหตุผลพวกนี้ด้วยครับก็คือมันดูดเข้าไปอยู่สะสมอยู่ตรงนี้ครับพืชกินเข้าไปคนกินเข้าไปสัตว์ที่กินเข้าไปแล้วเราไปกินสัตว์ต่อโอ้ตกลงไปในน้ำไหลลงไปแหล่งน้ำนะครับทำไมต้องเช็คน้ำก่อน มีผลเกี่ยวข้องทั้งหมดครับ ผมไม่ได้เกิดมาแล้วก็รู้ทันทีแต่ผมเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ทำมาและเรียนรู้จากคนอื่นที่ก็ถ่ายทอดมาอีกทีหนึ่งแล้วเราก็วิเคราะห์แล้วนำไปใช้กับชีวิตประจำวันฝากไว้ครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ